สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องนะครับ วัยรุ่น Boxing FiveM นะครับ roleplay ต่างๆนานา วันนี้จะมาสอนแก้ปัญหาตรงนี้นะครับ มันขึ้นบอกว่า มันมีปัญหาเกี่ยวกับการโหลดตัวละครของคุณนะครับ แล้วก็ error code สังเกตนะครับ ตรงนี้มันบอกว่า identifier missing นะครับ ที่แปลว่าตัวระบุตัวตนเนี่ยหายนะครับผมโอเค ก็ขั้นตอนแรกครับ ให้เราไปเช็คดูก่อนว่า Discord ของเราเนี่ยที่เปิดไว้เนี่ย มันได้เปิดจริงหรือเปล่า เช็คดูตรงนี้ครับแปลว่ามันเปิดตรงนี้มันเปิดนะครับผมเปิดไว้ละ แล้วก็ต้องเป็น Discord ที่ได้ whitelist นะครับผม ของเซิร์ฟนี้ด้วยนะครับขั้นตอนต่อไปเนี่ย เราก็เช็คดูว่า Steam เนี่ย เราได้เปิดหรือเปล่านะครับ ก็คือผมก็ไม่ได้เปิด Steam นะครับ แล้วก็กด close ออกเกมก่อนนะครับ แล้วเราก็ไปเปิด Steam นะครับโอเคนะครับ เปิด Steam เรียบร้อยนะครับ แล้วเราลองเข้าเกมนะครับ แล้วก็ลองดูเลยว่า เล่นได้แน่นอนนะครับ เดี๋ยวเข้าให้ดูนะ มันก็จะไม่ขึ้น Error ละ มันก็จะขึ้นแบบเป็นกรุณารอเพื่อเข้าเซิร์ฟอะไรประมาณนี้ครับ หรือว่าโหลดข้อมูลเซิร์ฟนะจะลองดูเลยแล้วกัน นี่ครับ การเชื่อมต่อจะเริ่มอัตโนมัตินะครับ อันนี้ก็เป็นเสร็จสิ้นแล้วครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ